สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ประจำวัน อาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน 2563 ครับ 5:28 น.นะครับ เช้านี้ก็แน่นอนครับ ดื่มกาแฟด้วย แล้วก็จะอ่านหนังสือพิมพ์มติชนก่อนที่ผมจะไปว่ายน้ำยามเช้า นะครับก็ถือโอกาสอ่านให้แฟนรายการได้ทราบด้วยเลยนะครับ ก็ขออนุญาตใส่แว่นนิดหนึ่งนะฮะ ก็มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับเมื่อวานมีเลือกตั้งที่ลำปางนะครับก็มี ขอบคุณมติชนนะครับขอบคุณมติชนก่อน เลือกตั้งที่ลำปางครับมาดูเลยนะครับ จัดหนัก500พลังประชารัฐโชว์พลังหนุนป้อมนะครับ นั่งหัวหน้าประชุมใหญ่27เปิดโผ30กรรมการบริหารชุดใหม่ส่งชื่อว่าที่รัฐมนตรีให้ประวิตร บิ๊กตู่ ยื้อปรับลองงบ64ผ่านวัฒนา ลิ้วซ่อมสสลำปางนะครับธรรมนัสปลื้มได้ เก้าอี้ให้รัฐบาลอีกนะครับวิรัชเปลี่ยนแผนเทียบเชิญ บิ๊กป้อมจากทำเนียบ คาด500สมาชิกร่วมโหวตกรรมการบริหารชุดใหม่บิ๊กตู่ ซัดเลอะเทอะเคลื่อนไหวปรับครม.พรรคเล็กขอ รมช.1เก้าอี้ชนะเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางครับ แล้วก็มีนี่ฮะพิพัฒน์สอบเบรก Travel Bubble พบประเทศจับคู่เจอโควิดรอบ2นะครับ และอันนี้อะไรเปิดสำนักงานนายพินิจจารุสมบัตินะครับ ประธานวัฒนธรรม ไทยจีนก็ เปิดสำนักงาน เขาเรียกว่า เปิดสำนักงานสภาวัฒนธรรมไทยจีนส่งเสริมความสำคัญนะครับภายในบริเวณบ้านพัก จารุสมบัตินะครับ ที่ฉะเชิงเทราครับ มีพลเอกวิทิตยาทิพย์มาด้วย ตำรวจตรึงบรรยินขึ้นศาล 22 มิถุนายนนี้ผวาแผนแหกชิงตัวบางขวางสั่งขังเดี่ยวครับ อันนี้นี่ฮะอันนี้นี่คุณธรรมนัส กับพรรคพลังประชารัฐชูมือครับ ชัยชนะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรครับในฐานะประสานงานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐภาคเหนือครับชูมือประกาศชัยชนะนายวัฒนาสิทธิวังผู้สมัครสสลำปาง หลังทราบผลการเลือกตั้งชนะคะแนนขาดลอยกว่า 20,000 คะแนนครับ ปูตัวระบาดรอบใหม่ร้ายแรงยิ่งกว่าเดิมครับ และนี้เป็นภาพ วันผู้ลี้ภัยโลกนายสมยศพฤกษาเกษมสุขแกนนำ24 มิถุนายนแสดง สัญลักษณ์ชูป้ายกิจกรรมวันผู้ลี้ภัยโลก 30 มิถุนายน 2563 น่าจะเมื่อวานนะอันนี้น่าจะผิดนะครับ หายใจไม่ออก จุดอุ้มฆ่าบริเวณสกายวอล์กเมื่อวานนี้20 มิถุนายนครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เปิดเค้ก20เก้าอี้หลักนะครับเปิดเค้ก20เก้าอี้หลักครม.ประยุทธ์ คลังพลังงานอุดมศึกษาอุตสาหกรรมนะครับ แรงงานนะครับ อันนี้ทุกคนกรุงเทพนางสาววัฒนาวงศ์โอภาสีสสบัญชีรายชื่อนำ4สสกทมพรรคพลังประชารัฐลงรับฟัง พื้นที่ เรียกร้องประเด็นความเดือดร้อนจาก ประชาชนนะครับ เราดูต่อนะครับ ปรับครม.อย่างไรให้ตอบโจทย์ ถึงเวลาไม่ใช้พรก.ฉุกเฉิน ถึงเวลาไม่ใช้พรก.ฉุกเฉิน การเมือง ปรับครม.จับตาบิ๊กตู่เข้าโซนอันตรายนะครับ อนาคตในความกังวล อนาคตในความกังวล เรียงคนมาเป็นข่าวพรรคพลังประชารัฐเร่งขี่ตีจังหวะให้เร็วขึ้นเคาะโปรแกรมประชุมพรรค กรรมการเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่มาเป็น วันที่ 27 นี้ครับจากวันที่ 3 นะครับทุกสำนักรายงานตรงกันกลุ่ม4กุมารตีไพ่หมอบเซียวราบยอมยกธงไม่ถือ นี่เป็นข่าวพลังประชารัฐล้วนๆเลยนะครับ4กุมารเหลือ3พระหน่อ อุตมะ สนธิรัตน์สุวิทย์ ลูกพี่กวงตามไฟบังคับ เมื่อรักษาที่มั่นพลังประชารัฐเอาไว้ไม่ได้ก็หลุดจากเก้าอี้เสนาบดีกันยกยวงมาก กระดานนี้น่าจะกระเทือนสั่งถึงพรรคร่วมรัฐบาลโดยประชาธิปัตย์ อาจจะโหนกระแสปรับใหญ่หมุนตำแหน่งกันภายในสมบัติผ่านกันชมไม่น้อยกว่า 2-3 เก้าอี้ครับ ไฮไลท์ยกเครื่องครม.ตู่ทับ2อยู่ที่เศรษฐกิจท่ากวนสมคิดศรีกุมารจะถูกฆ่าแต่ตอนเพลงประยุทธ์จะหามือดีจากที่ไหนผู้วิกฤตศรัทธานะครับ เพราะว่าไตรมาส 2มีสิทธิ์ เจอบักโกก ไขขาน ชื่อคนนอกจะมาถ่วงดุลทดทีนแทนเก่าประกอบด้วยประสานไตรรัตน์วรกุล อดีตผู้ว่าการแห่งประเทศไทยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทย ไพรินโชชั่วถาวร CEO ปตท.นะครับ ปีดีดาวฉาย กรรมการผู้จัดการแบงก์ กสิกรไทยนะครับ เห็นเขาบอกว่าปีดีดาวฉายนี่ บอกน่าจะเป็นชื่อ ที่คนพรรคพลังประชารัฐไปเทียบเชิญนะ พลเอกประยุทธ์คำธรรมดาที่กลายเป็นคำวิเศษนะครับ กลายเป็นวิเศษกลายเป็นวิเศษ ดูต่อครับในรายการ ขานรับ นายกตู่อบทรูปแบบไหนได้เฮเลือกตั้งนะฮะ รอ10พระราชทาน เงินถุง รอ10พระราชทานเงินถุง พระราชทาน ผู้ประสบภัยนะครับมาดูข่าวพลังประชารัฐวิรัชเชิญป้อม นั่งหัวหน้าที่พลังประชารัฐไพบูลย์เชื่อ ถกกรรมการบริหารราบรื่นนะครับ นี่ไม่เกี่ยวกันนะด้านล่างอ่านไปเลยทีเดียวครับจุลินทร์มอบโฉนดเกษตรกร7จังหวัด เสียแฮง เลขาสันติผอ.ยันเลขา ยังชื่อเดิม ส่งชื่อประวิตรว่าที่รัฐมนตรีให้ป้อม บิ๊กตู่ไลน์หาสมคิดยังไม่ปรับครม.ขอดันงบ64ให้เสร็จนะครับขอดันงบ64ให้เสร็จ พรรคเล็กแบ่งก๊กขอเก้าอี้ ชื่นชอบ พงอุดมยันปตท.มีดีพอนั่งรัฐมนตรีนะครับสยบข่าวหนุนเต้ร่วมครม.ยกพลังธรรมแตกเตือนสติ ระวีหนุนเต้นั่ง รัฐมนตรีโอ้โห วิถีใหม่ชีวิตใหม่ในโลกออนไลน์ครับ New Normal New Life ออนไลน์ อันนี้ความรับผิดชอบต่อ คุณภาพและความปลอดภัยนะฮะอันนี้ประชาชาติ พูดถึงเรื่องวิกฤต รับมือวิกฤตเศรษฐกิจหนี้ท่วมนะฮะ กระท่อมออนไลน์เนี่ยเขาขายออนไลน์ก็ไปกระท่อม บรรยินนะฮะสมุนบรรยินยันมีแผนแหกคุก22มิยอเบิกตัวอุ้มฆ่าพี่ชาย สั่งพิจารณารับเฉพาะคู่ความครับตำรวจเรียกอดีตนักการเมืองสอบ ศาลขอกำลังป้องกันเหตุชิงตัว แล้วก็ลูกสาวไม่เชื่อพ่อวางแผนแหกคุก เจ้าหน้าที่บางขวางเฝ้า24ชั่วโมงแยกขังเดี่ยวป้องกันเหตุร้าย อันนี้มาข่าวบิ๊กป้อมต่อนะครับ อะไรพอทพลังชาติไทย ไร้ปัญหาร่วมพลังประชารัฐ เทวันยันชาติพัฒนาเหนียวแน่นนะครับ รังสีมาโอดกระแสประชาธิปัตย์ลากเลือด นิพนธ์ย้ำประชาธิปัตย์ไม่มีปรับครม.ประธานกรรมการตรวจ เลือกตั้งซ่อมลำปางนะครับวัฒนาคว้าชัย เขต4นะครับวัฒนาสิทธิวัง มีผู้ใช้สิทธิ์เยอะเลยนะครับเมื่อวานนี้มาดูนิดนึงวัฒนาสิทธิวังผู้ รับสมัครเลือกตั้งเบอร์1จากพรรคพลังประชารัฐครับได้ 61,824 คะแนนครับร้อยตำรวจโทสมบูรณ์ก้าวประจนผู้สมัครเลือกตั้งเบอร์2จากพรรคเสรีรวมไทยได้ 8,048 คะแนนนะครับ นางสาวปฏิตาชัย ชูนมื่นเบอร์ 5 จากพรรคเศรษฐกิจใหม่ได้ 2,200 คะแนนครับนายอำพลคำศรีวันเบอร์ 3 จากพรรคพลังท้องถิ่นไทยได้ 245 คะแนนและนายองอาจ สินอนันต์เศรษฐ์จากเบอร์ 4 พรรคไทยรักธรรมนะครับ ได้ 243 คะแนนครับ ธรรมนัสชูมือประกาศชัยชนะนะครับ หน้าถัดไปนะครับหน้า 8 Travel Bubble นะครับ ชะลอ Travel Bubble นะครับเจอโควิดรอบ 2 นะครับททท.จัดลดราคากระตุ้นใช้จ่ายนะครับนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าในททท.ได้เตรียมโครงการ Amazing Thailand Grand Sale ระหว่างที่ 15 กรกฎาคมถึง 5 กันยายนเวลา 2 เดือนภายใต้แนวคิด Non-Stop Shopping นะครับมี 5 พื้นที่ก็คือกรุงเทพ เชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่และพัทยาครับ อันนี้กรุงไทยทำระบบลงทะเบียนเที่ยวนะครับ นายกรับลูกช่วยเกษตร SME หนุนไทยเป็นแอลกอฮอล์ฮับ แล้วก็ SME ยังแย่ถูกเข้มงวดปล่อยกู้ อันนี้เป็นภาพจ่าย 20 บาทนะครับ ประชาชนนำรถมารับคิว100 คัน จ่ายเต็มถังเพียง 20 บาทอ๋อ แจงสั่งแบงก์งดจ่ายปันผลซื้อหุ้นคืน ดีต่อเศรษฐกิจไทย สถาบัน การเงินเข้มนะครับ การเงินเข้มสนุกดี เศรษฐกิจไทยแย่ จับตา ตุลาคมอันตรายนะครับ หม่อมเต่าถกส่งแรงงานไปนอก เทพไทยแนะใช้ 4 แสนล้านแก้เกษตรนะครับ แล้วก็มีวันนี้ชวนดูสุริยุปราคานะครับวันนี้ครับ วันนี้เลยนะฮะอันนี้อะไร อันนี้เป็นภาพก็ตรวจสอบนะครับนายอรุณกิ่งมณีรองอธิบดีกรมศิลปากรนะครับ ลงที่ตรวจสอบอาคารเก่าศูนย์เรียนรู้การป่าไม้อาคารบอมเบย์เบอร์มา ที่ถูกรื้อถอนและรับปากว่าจะพยายามสร้างคืนสภาพดังเดิมให้มากที่สุด เอาละอันนี้ ไม่มีใครรับ คนรื้อนี่ไม่โดนอะไรเลยเหรอเนี่ย คำถามคือจะรื้อทำไมนะผมยัง ทำไมไม่มี จิตสำนึกในการอนุรักษ์เลยนะ จะ ไปสร้างใหม่ข้างๆก็ได้ครับหรือซ่อมแซม ให้ดีอันนี้พี่เล่นลื้อแบบนั้นเลยนะ อันนี้มาดูหน้า10ครับโควิดครับป่วย คุยจากหนึ่งมาจากบาเรนนะครับหอการค้า พิจิตรจี้ปลดล็อกนักร้องนะครับสาธิตห่วงพรมแดนธรรมชาติ ไทยขอข้อมูล23พม่าติดโควิด จับเด็กแว้นครับเด็กแว้นหมอพื้นบ้านแนะปลดกระท่อมจันทบุรี ห่วงหลบหนีเข้าเมืองครับ จี้แบงค์ผ่อนคลาย กฎช่วยเหลือเอกชน เร่งช่วย วัดค้างจ่ายค่าไฟ50ล้านบาท ลอยอัฐิตัวสลันยูทะเลสัตหีบนะครับ บราซิลป่วยทะลุ1ล้านคนนะครับผู้เตือน ระบาดรอบใหม่ภัยร้ายแรงนะครับ ไปดูต่อนะครับ ทีมไทเปร่วมใจส่งคนไทยกลับบ้านนะครับ นี่ก็เป็นหน้ากีฬานะครับ มุ้ยได้รับโหวตยอดศูนย์หน้าเจลีกโอ้โหคนไทยไปสร้างชื่อเสียงที่นู่น ญี่ปุ่นธีรศิลป์แดงดาครับฟิตเต็มที่ นักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย ซ้อมที่ สนามกีฬามหาลัยธรรมศาสตร์ครับ อังคารจันทาทิพย์ผมเล่าเรื่องคนธรรมดาคนธรรมดานี้นักเขียนซีไรต์นะฮะ สองสมัยเลย สองสมัยครับ อันนี้อาจารย์สุกีเจริญสุขก็คือปัญหาคลาสสิกในการร้องเพลงชาติ รู้เท่าทันแห่งอนาคต อันนี้เป็นแนะนำหนังสือครับหัวเราะต่ออำนาจข้าแต่ศาลที่เคารพ ต้องไปหามาอ่านกันนะครับ มติชนสุดสัปดาห์นี่ครับ ทรงพระเมตตาไม่ใช้มาตรา 12 อันนี้กองโจรของเชอร์ชิล อันนี้ก็น่าอ่านนะ คอลัมน์ของมติชนน่าอ่านนะครับแนะนำหนังสือ บางทีเขาก็มีแนะนำหนังด้วยนะฮะ อันนี้ Sunsweet Kick Off Big Smart Sunsweet เนี่ย Hitler Steel รถไฟส่วนตัวของฮิตเลอร์ นี่น่าจะเป็นสารคดีใน Netflix นะผมว่านะ คือหมายว่าไอ้อดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยสร้างรถไฟของตัวเองเหมือนผมเคยดูครับ อันนี้นะหนังสารคดี สุดอยู่ใน Netflix ไงผมไม่แน่ใจนะครับ พาย้อนเวลา ดูรถไฟของฮิตเลอร์ อันนี้สสส.ส่งเสริมสุขภาวะเด็กไทยบนชีวิต วิถีใหม่ครับแล้วก็สุริยุปราคา บางส่วนใน วันคริสต์มายานะครับ สองปรากฏการณ์ในวันเดียวกันรู้สึกว่าวันนี้เนาะ และนี้เมทรงไส้ง่อนหลังสวนอร่อยล้ำรสชาติเวียดนามแท้ ใครมีโอกาสไปชิมกันนะครับ กุ้ยหมงบางปลาม้าเจ้าตำนานกุ้งทอดเกลือ ตามรอยพ่อกุ้ยหมง ตามรอยพ่อไปชิมอยู่ตรงไหนครับ ผมว่าผมเคยไปทานนะร้านเนี่ย ตอนนั้นไปสอนหนังสือที่ บางปลาม้านี่แหละครับไปเที่ยวชุมชนบ้านแหลมติดแม่น้ำท่าจีน ผมเคยไปทานร้านนี้ อร่อยครับอร่อยอยู่ในอำเภอบางปลาม้าเลย นะครับร้านนี้ผมเคยไปทานใช่เคยไปทานเลย ไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลกุ้ยหมงบางปลาม้าครับเจ้าตำนานกุ้งทอดเกลือ ครับ20หน้าครับ20หน้า ก็ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ฝากสนับสนุนสินค้า ในช่องนี้นะ ในช่องของผมด้วยนะครับช่วงนี้ ซิลส์มาร์กหน้าใยไหมทองคำก็ ลดราคา 20% นะครับ1อาทิตย์ใน Shopee เนี่ยนะครับแฟนรายการที่ มีผลิตภัณฑ์ซิลนะครับมาร์กหน้าใยไหมทองคำ มีพับ มีเซรั่มมีสบู่นะครับ แล้วก็สินค้าอื่นที่ขึ้นการบินไทย อยู่ใน ช่องของผมเนี่ยแหละครับ คลิกข้างใต้นี้นะครับหรือจะสั่งซื้อโดยตรงไปที่คุณบูมมันก็ได้นะครับแฟนรายการครับแฟนรายการสนับสนุน สินค้าช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษแล้วก็ เงินนี้ก็จะได้ส่งไปที่ชุมชนด้วยนะครับมีสับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้งด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามชมนะครับ บันทึกไว้ตอนนี้ก็ วันเสาร์ที่โนไม่ใช่ดีว่าอาทิตย์ 21 มิถุนายน 2563 ครับ ตี 5:46 น.ครับขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ